สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาป่านำแม่หลาเพิ่นพี่น้อง มาหาเห็ดหาหยังนี่แหละ
สบายดีพี่น้อง โอ้ยยามเที่ยงเลยนะพี่น้อง เห็นเห็ดดอกหนึ่งพี่น้อง พาน้องคิงเพิ่นมาตีนดงพี่น้องเอ้ยตีนดงห้วยตาดในในบ้านเฮานี่แหละบ่ได้ไปป่าใกล้ดอก มาเด้อมาหาเห็ดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่น้องคิงตังวันนี้คำว่าเจ้าขี้ขันถือบ่หน่อยจะถือ
คุมหยังเขาเจ้าขุดอิหยังก่อน
มันสิเป็นเห็ดมุน คุ้มมันนี่เขาก้นเต่าแล้วนี่เขาเห็ดเต่าลูก
บ่
คุ้มมันนี่ฮะเดี๋ยวมันคุ้มยังดิ เห็ดเขาจะเห็ดเต่า เต่าทาน อืมเดี๋ยว เขตญาติพี่น้องเฮามันออกหลายแล้วแถวเขตป่าเฮามันสิออกคือทางบ้านนั่นบ่เฮ็ด
ทางนี้แบบมีน้ำ
เป็นหยังก็เอาบ่ได้พี่น้องเลย อืม มันมาฮอดที่แล้วก็ เนี่ยมาถ่ายหวยเพิ่นเบิ่งลูกนี่แหละเขาเอิ้นว่าหวยตา
มาตาด เห็นอยู่บ่พี่น้อง
มันหมู่บ้าน
กะแป้นก็ทางพู้นอีกทางนี้มัน บ่รกปานใดพี่น้องเอ้ย
อืม เอิ้นว่าหวยตา
น้ำใสเด้ทางนี้
มีบ้านมีบ้านเฮา นี่เด้ น้ำไหลนี่
เฮ็ดบ้านพี่น้อง
โอ้ยผักกูดกะ มันมีหดยอด อืม นี่แหละก็เอิ้นโอ้ยตาดพี่น้องเอ้ย อืม
น้ำคงสิเย็นเนาะ
อืม
ดินทางดินบ่อนนี้เย็นเลย
เป็นยังไงมีคนมาที่หมอเฮ็ดอะไรได้นี่ มีคนห้าน่ะ
ปีนทางนั้นคงสิสูงแหน่ สิได้หยังแหน่แล้วพี่น้องเอ้ยมานี่
มาพี่น้องมามาเบิ่งกันเห็นยังก็เอาเบิด เป็นผักเป็นหญ้าก็เอาผักหญ้า เออมีห้อยข้าวปวดเอาเฮ็ดเลย
ซุ่มเบิดแล้วพี่นี่แถวนี้ ฝนตกเด้
นี่จังเลย
ได้ปีนสูงอีกได้บัดนี้พี่น้อง ย่างสูงอีกแล้ว ขี่รถจักรมาเลยพี่น้องรถจักรจอดไว้อยู่อยู่นอกผาก นำเขากับเจ้า
มันคือกิโลนี่ก้นกิโลนำมันยังเอาเบิด โรงเรียนยังจัดฉาก ถ้ามันเห็นถ้ามันมีเหรอ เออใช่จะคนเดียว
ไปพักผ่อนบ่
เออ มา แล้วคน ยังน้ำแน่แหละน้ำก็บริเลิกดอกลูก
อย่างงามแน่ได้อพี่น้อง
ตื้นนะดอก ปล่อยลงมาหรอก
อย่างมันลงลงน้ำได้อพี่น้องเปียกกระยามาถึงตีน
มันจะเห็นอะไรมันจะได้อะไรไหมเนี่ย ให้พี่น้องเห็นเฮ้เด้เฮ้เด้
คิงได้เห็นเห็ดพี่น้อง ดอกเดียว
เฮ้ทางพี่แม่เห็นแล้ว เห็นแล้วเป็นเห็ด
บ่ได้เห็นดอกเดียวธรรมดาได้พี่น้อง เห็นเห็ดบอนนี่พร้อม
เห็ดดิน
นี่เจ
เห็ดดินอย่างขาวงามจวดจวด โอ้ยหอมเด้
มีแต่เห็ดเถาแล้วตัวน่ะเถาละ
พี่น้องเอ้ย อืมใช่แหละอีดอกหนึ่งนะไม่เห็นนี่เอาละ
เอาสีเอาเขายังสีเอาอยู่นี่
อืม นั่นเด้ใช่พี่น้องเห็น นั่นเด้
ค่อยๆลง
ดีกว่าไม่มา นี่เฮ้ยนี่มันเน่าเนาะเดี๋ยวรู้แล้วเนี่ยทางล่างจะมี หลายหมดเลยอ่ะ อืม
เห็นหนึ่งก็เห็นรวมอยู่นี่แหละ
อืม เอาเอาอันนี้ออกมันสีหน้าหุ่นนะเด้ นี่ทางนี้เราค่อยๆเอา เปิดให้พี่น้องเห็นชัดเจน นึกว่าสิออกจากพื้นที่ทางอื่น คือเห็ดไข่นี่แหละ อืมหอมเห็ดดินพี่น้อง มันมักออก หน้าผาดินเนาะ หลังดินตะพัง ดินชันดินชันเดี๋ยว
เห็นดีๆเด้อพี่น้อง นี่ไงเห็ด ตึก ได้มาอีกแล้ว เห็ดสดๆจากพื้นดินธรรมชาติ มาตำหลังกะหายังเห็นอยู่
อืมเนี่ยรวยอยู่ดอกจ้ะคุยสิตัวซื่อๆ
คนจิหล่อ สิได้อยู่เวลาจิหล่อ ทางนี้จิหล่อหลาย
เออ กิโลกิโลดงนี่มันเป็นอะไร
ก็สิได้อยู่เด้พี่น้องจิหล่อ
มันเป็นหูเลึกเข้าไปแล้วไม่ได้ดอกเลย มันเข้าโกนแหละ ไม่ได้แล้วมันเห็ดคุยคือชื่อๆน้ำเอามันสิเลิกอยู่ดอกแบบนี้
ได้เห็นเห็ดอีกแล้วพี่น้อง โอ้ตัวนี้น่าป้าแหละอ้าวเห็ดพี่เบื่อ อะ คิดว่าเฮ็ดพี่ช้างเฮ็ดพี่เบื่อ ว้าย เห็นเฮ็ดพิษแล้วพี่น้อง มันมักอยู่แต่ตามแถวกลางอันนี้ เห็นอีกแล้ว ให้เบิ่งก่อนเฮ็ดหยังพี่น้อง นี่ อะ เฮ็ดพี่เบื่อบ่แม่ตัวมันมีสีเหลืองข้างลุ่มนี่
มาเบิ่งเนื้อมาพี่มาให้แม่เบิ่งก่อน น่ะเบิ่งดูเฮ็ดเนี่ย
คลิปนี้ก็ตั้งใจถ่ายเด้อพี่น้องเอ้ย ตั้งใจถ่ายตั้งใจอัน จับกล้องเน้นแต่มันยังสั่นคือเก่า เห็นเฮ็ดบ่แม่ เฮ็ดพี่เบื่อค่ะวะ
อืม
ไม่สิได้หยังแล้วบัดนี้ ได้ก็ได้ตัง ตังแคมทางหน้า บ่ได้หยังซ้ำพี่น้อง ยังเลาะอยู่ เลาะจนเมื่อย
ยังบ่ได้เข้าฮอดทุ่งค่อนดงค่อนป่า
หากสารพี่น้อง สีแดง บ่ได้หยังเลยมันสิได้ ย่างกลับ ทางพูดบ่แม่นย่างกลับ
อืม
ย่างกลับไปหา
ทางหา
ทางทุ่งนาพุ่นเด้อพี่น้อง ออกมานอกเส้นทางพี่น้อง จักสิลงทางหรือบ่
อืม บนแหละพี่น้องเอ้ยใช่ค่ะ อัน ผัวพามาดอก อันยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของดงดอกนี่ฮะตีนดง กล้าพาทิ้งไปใจ ถ่ายแค่นี้ให้พี่น้องเบิ่ง เอาไปหาถ่ายอยู่ลุ่มแล้วบัดนี้อยู่เบิ่งเฮ็ดทั้งลุ่มไปละ มันพาลูกลงแล้ว
เดินไปวนมา เดี๋ยวหลงทาง จะสิไปทางใดเด้นี่ อ่าเห็นหอยละ เห็นหอยตากแล้ว บัดนี้ก็สิได้บุน้ำขึ้นแล้วบัดนี้ อ่ามีเห็ดแกมทาง เห็ดพี่เบื่อ
มันก็เปื่อยเลย
เละถิ่มไปละ
เนี่ยมันเห็ดปวกตากมันมาออกตามแบบนี้
เห็นเห็นเห็ดได้พี่น้อง
มันเห็ดหยังอ่ะ
แต่เห็ดพี่สร้างบ่ฮู้
เห็ดขี้เบื่อ
มาเปื่อยคักแท้ เห็ดไปสร้างอีกอันนี้ก็ได้
หืม มึงรู้เห็ดดินบ่
โอ้
มึงรู้แม่ว่ามึงรู้
เปลือกมันคือบ่ใหญ่แท้
ทางขึ้น
อันนี้ก็สิลุยน้ำ ทางขึ้น ตีรถไถ มาลงน้ำกัน
นี่
อ้ายอ้าย
เออเฮ้
ล่างส้นตีนเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
อ่าน้ำคัน
มาทางที่ทางก้นลอยแม่ นี่เด้อพวกคุณตีนเด้อ
ปวก อือ เหยียบขี้แตกซะแหละ
ดอกเห็ดนี่แค่ว่า ยาหลวงเอ้ยจะไป เผารถ แม่เลาะเบิ่งก่อนเฮ็ดดินอย่างนี้ตะหมาก
ให้เฮ็ดหยัง
บ้าใหม่กระตกถึกตะกร้า หมุนบ่เลยเฮ็ด ปิ๊บปิ๊บ
อืม
ถ่ายแล้วเบิ่งแล้ว
แถว แถวถูกหน้าเด้อพี่น้อง
บอกคนแล้ว
บอกเอาเด้
เห็นเห็นบอกมันทะลุขึ้นมาเนี่ย เฮ็ดดินค่ะ นี่มันกำลังโคมจูมขึ้นมานี่ ไม่หาเฮ็ดหาอยู่หากินไปเขาไปไหว ในดอกน้อยเนาะเปิดเบิ่ง ในเฮ็ดน้ำหมาก เขี้ยวหมากแดงๆ อย่าไว้ใจได้กา
เฮ็ดจักเฮ็ดพี่สังอันนี้กะ
เฮ็ดขี้เบื่อ เดี๋ยวเฮ็ดน้ำหมากจะออกแค่ตีไปแบบนี้นะ นี่มาตักแตนจ้ะ น้ำกินหนูเจ้าก็บ่ได้หิวเลยบ่ลูกป้าเลยแม่นบ่ ไปเอาอยู่หม่องนี้ แถวป่าจะถ่ายคลิปแล้วไปเอาเด้อ นี่ป่าดอนนี่หั่น หม่องกุด
สิเบื่อได้พี่น้องเอ้ย เข้าป่า
ออกมาจากป่า
ได้เฮ็ดน้อยเดียว
ได้ไรพี่น้องเอ้ย โอ้ได้บ่ฮอดสิบดอกบ่ฮอดสิบดอกเจ็ดแปดดอก อืม แม่นบ่มีคนเข้าก่อนหน้านั้นแหละ อืม แต่ว่าแถว แถวเขตแถวพลานนั่นเฮ็ดออกหลายหลายทั่วป่าเลย
อาคิมี่คิงกะลาไปก่อนพี่น้องเด้ออย่าผัก
เฮ็ดทางดอนอื่นค่ะ
กดไลค์กดแชร์ช่องน้องน้ำคิงยายมาพี่น้องเด้อบาย
บ๊ายบายพี่น้อง